ครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการน้องมะนาวพากล้วยเหมือนเดิมครับผม ครับผมทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยสุมไฟ ดังไฟอย่างกล้าเลยครับ วันนี้ เราจะมาทำข้าวต้มครับผม ข้าวต้ม ปกติเราจะกินแต่ข้าวต้มรอบดึกครับ วันนี้เราจะมากินข้าวต้มรอบเช้านะครับ ข้าวต้มรอบเช้า มา เราจะมาดูกันครับผม สูตรน้องมะนาวพากล้วยเราจะทำยังไง ครับผม นี่ครับผม เราตั้งหม้อเลยครับ ตักหม้อครับผม ตั้งหม้อ <laughs> ไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ ปกติเราจะเจียวกระเทียมใช่ไหมครับ เราจะเจียวใส่หม้อเลยครับผม นี่ผม เทน้ำมันลงไป กระเพาะถั่วมาละ กระเทียมกับรากผักชีแล้วนะฮะ เดี๋ยวหาแนวตักก่อน ครับผม รากผักชีกับกระเทียมนะ ทุกคนนะ ครับผม โอ้ สุดยอดแล้วผม เจียวมันก็จะหอมจะแห้งครับ ให้มันแห้งอย่างนี้ครับผม ให้มันแห้งแบบนี้ครับผม เราเติมน้ำลงไปครับผม เติมเยอะได้เยอะครับ เติมน้อยได้น้อย อยากซดหลายได้เติมเยอะๆครับผม นี่ครับผม ข้าวแลงเรามันเหลือเยอะใช่ไหมครับ ข้าวแลงคืออะไรครับ ไม่ใช่ข้าวไปดันโพนนะ ข้าวแลงนี่คือข้าวเย็นเลยครับ ใส่ข้าวแลงลงไป ใส่ข้าวเย็นครับผม ลงไป ตอนนี้เดือดแล้วครับผม ตอนนี้เดือด โอ้ เดือดโจ๊กๆเลย เราจะมาใส่ซู่ไหมนะทุกคนนะ ทุกคนถามว่าซู่ไหมคืออะไร ซู่ไหมก็คือไส้หมูครับผม ทุกคน เสร็จแล้วครับผม ครับผม แล้วก็โรยครับผม โรย ผม แล้วก็บีบบักนาวครับผม ใครอยากใส่พริกผงก็ใส่ไป น้ำปลาใส่ไป ก็กินได้ครับผม แค่นี้ครับผม นี่ ข้าวต้มรอบเช้าครับผม ไม่ใช่ข้าวต้มรอบดึก เรียบร้อยครับผม